หนึ่งพลังที่จะทำให้คุณโชคดีตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะ ครู poonjariya ค่ะ จะมาแบ่งปันทริคดีๆ เคล็ดลับดีๆ ให้กับเพื่อนๆทั่วโลกได้ฟังกันเลยนะคะ หนึ่งพลังที่จะทำให้คุณโชคดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้านของชีวิตได้นั่นก็คือ พลังแห่งความสุขค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าพลังแห่งความสุขสามารถที่จะดึงดูดเหนี่ยวนำเรื่องราวดีๆ โชคดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคลื่นพลังแห่งความสุขนั้น จะไปทำให้จิตใจภายในของคุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายใจนะคะ คุณจะรู้สึกเบาใจ เสมือนว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันได้รับมาแล้ว คุณต้องทำความรู้สึกมีความสุขนะคะ อารมณ์ความสุขเบิกบานใจเท่านั้นจะทำให้คุณโชคดีตลอดทั้งวัน คุณต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ครูปูนเข้าใจในสิ่งที่มนุษย์ต้องการนั่นก็คือการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะเจาะลึกลงไปจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ ตัวของคุณแหละว่าเรื่องอะไรคุณอยากคุณอยากให้อะไรมันเกิดขึ้นนะคะ คุณก็โฟกัสมันด้วย พลังงานแห่งความสุข คุณต้องมีความสุขนะ ถ้าคุณเครียด คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ครูปูนมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนมาส่งความรัก มาส่งข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆทั่วโลกได้รับรู้กันนะคะ มากับพลังงานธรรมชาติดีๆวันนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ใครเห็นสีเขียวๆในวันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีผ่านสบายทุกเรื่องเลยนะคะ โชคดีแบบคูณสองคูณสามคูณร้อยคูณพันคูณล้านเท่าไปเลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเพื่อนๆทุกคนเลย ด้วยรักแล้วก็อวยพรนะคะ โชคดีค่ะ